สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ อ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แม่เฒ่ามิตรเพื่อนจะเข้าไปป่าเนาะ เพิ่นมา ทำเอาเขานำสาวนกเนาะ แม่จีเข้าไปซอกหาเด็กน้อยตามหาเด็กน้อยติ
ไปชอกเบิ่งเล็กน้อยแหละ
อืม ลองไปซอกเบิ้งไปแล้วอันเลาะห้วยเลาะนั้น
อืม
ไปเนี่ยเนาะ
อืม
เออ
เลาะไปไป
อันอีแม่มีห่วงยางใส่เขาบ่
นี่วะ
เออเอาห่วงยางใส่เอา เฮียมาทางนี้ก็ได้แม่เขาเฮาอยู่หิ หุ่นเนี่ยแม่เฮาไปวางไว้หุ่นน่ะ อืม แล้วอีเขาไปหูเดียว ไอ้บุญมี จะไอ้ไอ้บุญมี อย่าบุญมี บุญมีเอ้ย หลับตื่นมา ป้าได้กาแฟไล่โน่ ในเปลี่ยนเอาหงนั้นท่านเอา
นั่น เอาเอาอันนี้
อืม เบิ่งอัน อีแม่เปิดหานี่เอาเลยอย่าเฮียมาหางนี่เฮีย หาตักเอาเลย เบิ่งดูย่างบ่เปิดหานี่ขึ้นเปิดขึ้นอืม อืม มีบ่เขาน่ะ
นี่
เนี่ยเอียมันยังน้อยเดียวตี
น้อยเดียวนะ
เบิ่งเปิดอันนี้ให้ลูกเบิ่ง เอีย น้อยเดียวเอาหุ่นอยู่อันอยู่เป้าฝั่งนั้นก็มีอยู่เป้าก็มีเบิ่ง ฮิฮิมาฮิเอาป้าไว้นี่ก่อนอันนี้นะเออไปเอาหัวไปตักเอา เอาไปเลยอันนั้นนะเออ มา ไปไปทางนั้นไปหาเครื่องอีแม่ฮั่น นี่แม่ เนี่ยเปิดนี่ เอาอันผ้าห่มมาปกไว้เอาปกไก่ทุกคนเอ้ย
ไป เนี่ยเนาะ
เออ เออเนี่ยเป่านั้นเนี่ย แกเอาตักเอาเดียวเลย บ่แม่นสนมันอยู่หุ่น พอดีสนกกับอุ้มบุญมีเด้ อืม เปิดเข้าไป เปิดไปเลย อืม เขาเจ้าก็ไปเลาะหากันแล้วก็ตั้งใดของอยู่ของกินเขาก็เอาออกมาขายโฮมสินะเนาะ เลาะไป ตั้งซอกตั้งหาไปโฮม แม่เท่ามีกะ พุ่น นั่งอยู่ตุ๊บพุ่น เพิ่นกินยากะคือว่าห่วยได้ทุกคน กินยามาแล้วก็เริ่มกินข้าวกินอย่างดีเลยดิ กินข้าวกินไล่เลยดิ ปานนั้น <laughs> มาบุญนำเอายาให้กินกะบ่อยากกินกินดีปานใด อืมตักเอา เบาคูณก็นำไปหาในซอกหาอยู่หุ่นเบาคูณก็ได้ คันเห็นเด็กน้อยแล้วชวนเขาว่าไปไปลิ้นบุญสิเด้อ
อ่า
แต่เสดาฮอกซะก็บ่เป็น
เออได้จะมากิน
<laughs> น้องมุกแฮบ่ไปเนาะ
อืม
มีแต่แม่ไปผู้เดียว
แม่ไปเที่ยว นี่ยามัน
อืม <laughs> นี่เราก็รู้จักอีก เห็นโลออกหน่อยนึงเราก็
โดนหมด
อืม เขาอันเขาแม่นกย่างอยู่ซะก็แม่นกย่างน่ะ
นกเยอะก็อยู่ที่แตะบักม่วง
เออสามซาดอยู่หั่นบ่
เออ ความชอบอยู่ฮัน
อืม
บ่ไปที่เดียวแหละอยู่ฮัน
อืม เอาพอแล้ว
พอแล้ว
บ่อีกเด้
พอแล้ว
อืม ตักเอาอีกไหม เราก็เกรงใจกันนะเนาะ โอ้เนาะ จับหูนั่นเด้ เออ ฮอกลงมาเนี่ย อืม มัดดีๆ ห่อให้ๆแล้ว อืม อืมอืมอืม เออ เหนื่อยห่าวก็เว้า ชมเชยเด้ ชมเชยเด้ลูกนะ อ้าวสาธุ สาธุสัน สาธุ เฮ็ดนี่ สาธุ เฮ็ดเด้ สาธุ สาธุ เฮ็ดดู นี่สาธุ เอา <laughs> ของแม่เนี่ย อืมมัดแล้วเอาอันผ้าห่มปกไว้ให้ลูกเด้ผ้าห่ม เออ ปกไว้ปกไว้เบิดนี่ บ่ปกแล้วไก่
อืม
ไก่มันสับอือ แบบนี้เราอันบ้านนั้นเราให้ผู้ใส่เข้ามาโยงขึ้นนี่แป้งอันนี้เด้ว่า นี่นี่ นี่อืม บ้านนั้นเราให้ผู้ใส่เขาฮอกซานอุ้มหันไว้ อืมได้แล้ว ได้ขยุแล้วเนาะ
ไปเขาโยกและลูกมันแม่เอาเฮ็ดเอ็น เขาโยกดีมันโกดนะ
อืม
มันบ่ดังนะบ่งวน
อืม อืม
เอาดังที่คืออีมุกเอานั่นโอ้ดังดี
อืมแล้วอันของอีแม่นี่บ่ดังดี
อืมบ่ดังดีแหละลูก
บ่เร่งแห้งซิติ
บ่เล่งแห้งแหละลูก
แล้วยังยังบ่เอาวัดเดียวกันนั้นนะ ยังบ่เอาวัดเดียวกันนะ
อืม
บ่เอาแว็บอันอีมุกนะ
วันนี้แหละลูก
เออ
มันเฮ้ คุณอยู่ดี
เออ อย่ามันอันนี้ไปฟังอยู่ป่า
อันนี้ไปฟังบอกบ้องบ่ดังเข้ามา
อืม ใส่ห่านไปฟังอยู่ป่าน่ะ ดังก็ดังฮะเนี่ย คะแนนแต่เฮามีห่านใส่ สาธุ สาธุ สาธุ
ร้อน
<laughs>
ไป ที่แม่ไปนะ
โดยโชคดีเด้อ
เออ
ให้มันเห็นลูกเห็นหลานเด้อเด้อ
เอออันไปชอกเบิ่งบ่เห็นนี่ก็ชอกไปตัวมือเอา
อืม
ต่อไป
อืม
ต่อไปอีกเดินไปอีกเบิ่งเห็นก็ชอกเข้ามา
อืม แม่แน่คันเห็นแล้วก็จอบเข้ามา
อันเบิ่งบ่เจอ อืม
เห็นแล้วจอบเข้ามาไปไปลิ้นบุญไป
อืม
อันเฮือนงามสิเด้อ
เออ
โอ้ยน่ะเป็นห่วง
แก้วเฮา อีแก้วนั้นเขาก็บอกว่าไปชอกเบิ่งเบิ่งเห็นก็เอามา
อืม อืม
อันเบิ่งบ่เห็นก็ชอกไปตัวมือเอา
อืม แม่แน่ไปซอกเขาก็
ชอกเบิ่งเอา
อ่านะทุกคนเนาะ โชคดีเด้อแม่เด้อ
เออ เจ้า โอ้อีเพชรบ่ได้ไปโลกเอิ้นนำเฮา
อืมอย่าเหอะแม่เท่าแพทย์เรา ผู้เฮาเราเรายังบ่ล้นแล้ว บัดน้าเฮาเห็นเด็กน้อยเฮาก็มาอยู่ฮีคือแม่เฮาแฮดเอา เนาะ อยู่ฮีสำบายดี อืมไปโละดูแล้วมันเมื่อยเนาะ ฮะเพิ่นก็สร้างว่าไปลุลุดูแล้วมันเมื่อยเฮ็ดก็เว้านำเฮาแล้วก็คิดอยากอยู่แด่แล้วแหละนะก็คือว่าเนาะถ้าเขาจะมาอยู่นี่เลยก็มันก็จิเป็นไปบ่ได้คือว่านั่นแหละเพราะว่าเขาเจ้าเคยอยู่ในป่าเคยใช้ชีวิตอยู่ในป่าแบบนั้นมาแล้วเนาะก็บ่ต่างหยังจากอ่าคนเฮาบางคนเนาะบางคนก็ยังถ้าเฮาได้อยู่อ่าเคยอยู่บ้านนอกเสียนี้เฮาไปอยู่ในเมืองมันก็อยู่บ่ได้หั้นนะบางคนก็ปรับตัวบ่ทันบ่ได้บางคนก็ปรับตัวได้หั้นนะบางบางเทื่อให้อันคนในเมืองเฮามาอยู่บ้านนอกจั่งเฮาสิอยู่บ่ได้ก็มีหรือว่าปรับตัวได้ก็มีแต่ว่าอันนี้เขาเจ้าเคยอยู่แต่ป่าแต่ดงบ่นั่นเนาะที่เข้ามาปรับเปลี่ยนมาอยู่ที่บัดเดี๋ยวมันก็เป็นไปบ่ได้เฮาก็ค่อยปรับค่อยหัดไปดังนั้นแหละทุกคนเอ้ยอ่ะจังซั่นแหละเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี